สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Eligoz Channel วันนี้พบกับเกม Another Try นะครับ คลิปนี้มาเล่นเกมแนว Zombie Survival มั่งนะฮะ แต่จากที่ดูกราฟิกนะครับ ก็ออกแนวการ์ตูนการ์ตูนนิดนึง ไม่น่าจะสยองเท่าไหร่ ก็เกมนี้ถูกโคตรๆเลยครับ แค่ ห้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเอง ก็ใครกำลังหาเกมชิวๆเล่นก็ลองซื้อเกมนี้มาเล่นดูนะฮะ โอเค ก่อนเข้ารับชมนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จาก channel ของผม หากชอบไม่ชอบยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม อ่ะ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม เราอยู่ไหนวะเนี่ย มาเกิดซะสูงเลย ก่อนลงไปต้องสำรวจก่อน เผื่อมีอะไรเอามาใช้ได้บ้าง อย่างเช่นกระเป๋า ไม่โชคดีว่ะ มาถึงเจอกระเป๋าเลย เมดคิด ซ่อนซะเนียนเลยนะ แอปเปิล โอ้ยติดติดติด เก็บอะไรอีก เก็บอะไรได้อีกมั้ง เข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ย มีขวานไม่พร้อมเลยฮะ เจ๋ง โอเค ขึ้นสำรวจชั้นบนก่อน นี่เอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นบ้านเลยเว้ย เหมือนอยู่ชั้นบน หนีซอมบี้อะไรเงี้ย อะไร กล่อง กล่องจดหมายเหรอ เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ชั้นบน ชั้นบน ลูกซอง เก็บ เก็บมา เอ้ย ได้ลูกซองนะจ๊ะ มา พร้อมแล้ว เผื่อฉุกละหุก จะได้ใช้ปืน โอเค ลงเลย เข้าใจคิดนะ เอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำบ้าน อ๋อ อันนี้เป็นเมืองเริ่มต้นเหรอ อืม ก็ยังพอมีของให้เก็บ อันนี้อะไร เป็นร้านขายของใช่ ไป พร้อมแล้ว ออกไปลุย ท่องโลกกว้าง ไปไหนดีเนี่ย ทำไมรู้สึกแถวนี้มันโล่งๆ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ คอตตอน อันนี้น่าจะคราฟได้ เก็บไว้ก่อน ต้น คอตตอน ทำอะไรเสื้อผ้า ตัด ตัดไม้ได้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ออกมาเจอถนน ลองเดินตามถนนดูเผื่ออาจจะเข้าเมืองก็ได้ เข้าไปดูข้างในดิ เผื่อมีของ เคลียร์ของก่อน เคลียร์ของ เดี๋ยวไม้เดี๋ยวไปตัดเอา ไหนดูรอบๆดิ เข้าทางไหนได้มั่ง โอ้ นี่นี่นี่ทางเข้า เหมือนค่ายอะไรสักอย่างของทหารเลยวะ ขึ้นได้ปะ ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ โอ้โอ้ซอมบี้ ซอมบี้ อันตรายเฮ้ย เอาอือสับ สับให้เละ หมด ตายยัง โอเค โอเค สำรวจชั้นนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้น เสียงมาจากทางนี้ อีกห้องหนึ่งปะ อืม คานเร็วเหมือนยายสปีด หลบ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เอ้ย ทำไมตีไม่ได้ อือ อือ อุ้ย อือหือ มันตี มันตี เจอ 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 ทำไมตีไม่โดนวะ ไม่ยุ่งละ ไม่ยุ่งกับมันละ ปล่อยเลย โอ้ มันตามมา มันตามมาวะ อืม ไม่ตายด้วย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ ไม่ตายใช้นี่แล้วนะ มีกระสุนอีก อืม <laughs> ฟันไม่ตาย อืม ตายอีกที อืม ดูยากด้วย ไฟฉายก็ดูจริงเกิน โอ้ ข้างหน้า ข้างหน้ามีสถานีเรดาร์ ก็ซอมบี้จำนวนมาก โอเค สว่างแล้ว พุทเจาะ ลบ ล็อกลบ ล็อกลบ อืม ตาย เกมนี้ต้องมองหาไอเทมดีๆฮะ เพราะมันชิ้นเล็กมาก แล้วก็ชอบเอาไว้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยวางไว้อย่างเงี้ย ถ้าไม่สังเกตดีๆนี่ชวดเลย ถ้าใช้ปืน ซอมบี้จะแห่มาไหมวะ เฮ้ย ไม่มาว่ะ เจ๋ง ไม่สนใจเลย โอ้ เมดคิด สร้างโต๊ะครับก่อน เฮ้ย อืม กระสุนมีเหลือเฟือเว้ย โอ้ เลเวลสี่ ใส่อันเลเวลสี่ไปแทน โอเค ฟาร์มของต่อ ดอกเด็กดอกเด็ก นี่ ยิงสงเคราะห์ให้หนึ่งเม็ด เนื้อสด เนื้ออะไรวะ นี่ไง เจอแล้ว โอเค ขาดแค่ไม้ ดับของที่ไม่ใช้ไปก่อน ไม้เท่าไหร่วะ ไม้สิบแปด โอเค เรียบ ร้อย เสร็จ respawn อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม บ๊ายบายครับ